นี่คือบรรยากาศของบ้านไม้ปลายนานะคะ ที่พักอำเภอปัวจังหวัดน่านที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะคะ มีห้องพักหลายแบบให้เลือกกันเลยค่ะ เราเดินทางมานะคะในช่วงของนาข้าวกำลังเขียวคือเดือนตุลาคมนะคะ เริ่มต้นที่ขนส่งอำเภอปัวจังหวัดน่าน ขับรถมาด้วยบรรยากาศที่ร่มรื่นแบบนี้นะคะ มาเรื่อยๆผ่านหน้าตลาดสดมานะคะ จะเจอป้ายเลี้ยว ขวาเข้าไปนะคะ อีกไม่กี่ร้อยเมตรก็จะเจอที่พักนะคะ มีป้ายบอกตลอดทาง รับรองว่าไม่มีหลง ห่างจากขนส่งอำเภอปัวจังหวัดน่านประมาณ สามกิโลกว่าๆนะคะ และนี่คือบรรยากาศหน้าที่พักของเราในวันนี้ค่ะ บ้านสองหลังที่เห็นนี่ก็เป็นที่พักเหมือนกันนะคะ เท่าที่ทราบก็คือราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองพัน บาทนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ทำไว้ในรีวิวนี้เพราะว่ามีแขกเข้าพักอยู่นะคะ แต่กี้ที่เห็นคือจุดที่จะไว้รับประทานอาหารเช้า และนี่คือบ้านรุ่งอรุณนะคะ ที่เราจะรีวิว จะว่า เรียงกันไปเลยนะคะ คือรุ่งอรุณ อุ่นรัก พักกาย แล้วก็ปลายนา นี่คือบรรยากาศหน้าห้องพักที่เราจะได้เมื่อเรามาพักที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปรีวิวรุ่งอรุณให้ดูกันแบบละเอียดละเอียดข้างในเลยค่ะ ไปด้วยกันเลยค่ะ หน้าบ้านทุกหลังนะคะ จะมีที่ จัดไว้สำหรับนั่งเล่นแบบนี้นะคะ ไว้นั่งเล่นไว้นั่งรับประทานอาหารกันได้นะคะ ชมวิวชมดาวกันในตอนกลางคืน และนี่คือห้องพักของเรานะคะ เป็นประตูกระจกแบบนี้นี่นะคะ แล้วก็เป็นห้องแอร์ค่ะ ราคาคืนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท แต่ว่าเราบอกพี่เจ้าของเขาว่าเรามาคนเดียวนะคะ พี่เขาก็ลดให้ทันทีเลยเหลือคืนละ หนึ่งพัน บาทสำหรับผู้ที่มาคนเดียวนะคะ ราคานี้รวมอาหารเช้าแล้วด้วย นี่คือบรรยากาศในห้องนะคะ ก็จะมีปลั๊กไฟมีอะไรให้ เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ ส่วนใครที่อยากได้ห้องเตียงคู่ก็สามารถจะสอบถามได้นะคะ เพราะว่ามีห้องเตียงคู่ด้วย แล้วก็ในรีวิวนี้เดี๋ยวจะพาไปดูห้องเตียงคู่กันด้วยนะคะ ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ มีที่ตากผ้า มีทีวีให้นะคะ และนี่คือส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำสบายมากนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในกัน ห้องน้ำก็จะมีนี่นะคะ น่ารักมากๆเลย แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น อุปกรณ์ในการอาบน้ำทุกอย่างครบนะคะ แชมพูสบู่มีให้หมด คุณต้องเอามาก็พวก แปรงสีฟันยาสีฟันนะคะ และนี่คือมองจากด้านในออกไปค่ะ บรรยากาศของ บ้านรุ่งอรุณนะคะ แล้วก็ที่นี่ยังมีเกี่ยวกับอาหารให้บริการด้วย คุณสามารถจะอยู่ที่พักยาวๆ พักผ่อนไม่ต้องออกไปไหนได้เลยนะคะ สามารถสั่งอาหารจากห้องพักได้นะคะ ซึ่งมื้อเย็นวันนี้เราก็สั่งอาหารจากครัววันดีๆมากินเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ห้องนี้ มี ไดร์เป่าผมให้ด้วยนะคะ แต่กี้ลืมบอกไป ผ้าเช็ดตัวก็มีให้นะคะ ก็อุปกรณ์พื้นฐานในการไปพักตามโรงแรมทั่วไปที่นี่มีให้ครบทุกอย่างนะคะ และนี่คือบรรยากาศจากหน้าห้องของเรา เดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านหลังต่อไปนะคะ นั่นคือบ้านอุ่นรักค่ะ ไปด้วยกันเลยค่ะ หลังนี้คือบ้านอุ่นรักนะคะ ก็ข้างหน้าก็มีที่นั่งเล่นตั้งไว้เหมือนกันนะคะ อ่า ลักษณะบ้านจะเป็นเหมือนกันเลยกับบ้านรุ่งอรุณนะคะ แทบจะเหมือนกันทุกอย่างนะคะ อุปกรณ์ต่างๆ เตียงอะไรก็คือใกล้เคียงกันกับบ้านรุ่งอรุณนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูหลังต่อไปกันเลยค่ะ อันนี้คือวิวจากหน้าบ้านอุ่นรักนะคะ มองไปอีกด้านก็คือจะเจอรุ่งอรุณของเรา ไปค่ะ ไปดูหลังต่อไปกันพักกายนะคะ พักกายตรงนี้จะมีความแตกต่างในเรื่องของจุดนั่งเล่นเห็นไหมคะ ตรงนี้จะมีเก้าอี้นั่งเล่นไม่ได้นั่งพื้นเหมือนสองหลังที่ผ่านมานะคะ สบายมากๆทีเดียวชอบหลังนี้มากนะคะ แล้วก็ด้านในเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ บ้านพักกายจะเป็นนี่นะคะ เตียงกว้างขวางเป็นแบบเตียงใหญ่เลยนะคะ ด้านในก็มีความกว้างนะคะ น่าจะกว้างกว่ารุ่งอรุณอยู่นะคะ และที่ต่างกันชัดเจนก็คือจะเป็นประตูแบบประตูไม้ไม่ใช่ประตูกระจกเหมือนสองหลังที่ผ่านมานะคะ ส่วนข้าวของอุปกรณ์เครื่องใช้ข้างในก็คือเหมือนกันทุกอย่างนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวไปดูอีกหลังนึง ซึ่งหลังต่อไปจะเป็นแบบสองเตียงนะคะ หลังนี้นะคะก็เป็นประตูไม้เหมือนกัน ชื่อว่าบ้านปลายนานะคะ นี่นะคะ เปิดเข้าไปเป็นแบบเตียงคู่นะคะ สำหรับใครที่มากับเพื่อนฝูงก็จองหลังนี้ได้เลยค่ะ สบายมากกว้างขวางใหญ่โตนะคะ อุปกรณ์พื้นฐานก็เหมือนกันทุกหลังนะคะ ชอบบรรยากาศชอบผ้าปูเตียงมากดูแล้วอบอุ่นมาก แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านสองชั้นนะคะ อันนี้เพิ่งสร้างใหม่แล้วก็จะมีแบบอ่ามีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ นอนอาบน้ำชมวิวกัน อันนี้คือด้านหน้า น่านั่ง น่านั่งเล่นมาก เนี่ยนะคะ ด้านหน้าจะเป็นบ้านสองชั้นค่ะ ไปดูกันนะคะ บ้านไม้ทุกหลังที่เรารีวิวไปตะกี้นะคะ จะมีราคาอยู่ที่คืนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ แล้วก็สำหรับบ้านหลังนี้มีชื่อว่าบ้านปลายฟ้านะคะ แล้วก็อีกหลังหนึ่งที่ถัดไปนะคะ จะเป็นสองหลังนี้จะเป็นบ้านที่มีลักษณะเดียวกันนะคะ ก็ อ่ามีอ่างอาบน้ำให้ด้วยทั้งสองหลัง สามารถอาบน้ำชมวิวได้นะคะ ราคาเริ่มต้นที่ สองพัน บาทนะคะ อ่าไม่รู้ว่า สองพัน หรือว่า สองพันสองร้อย ตรงนี้ลองติดต่อกับ อ่าที่พักดูนะคะ อันนี้เราไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันนะคะ นี่นะคะ สวยมาก สบายมากนะคะ คุ้มค่ากับราคามากสำหรับคืนละ สองพัน บาทนะคะ ก็มีความตกแต่งแบบอบอุ่น แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำแบบสวยมากนะคะ อาบน้ำไปนอนชมวิวไปได้เลยนะคะ สำหรับบ้านปลายฟ้า บรรยากาศหน้าห้องนะคะ นั่งกินข้าวกินลมชมวิวกันก็ฟินแล้วนะคะสำหรับที่พักในอำเภอปัวจังหวัดน่านแห่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะรีวิวจุดรับประทานอาหารแล้วก็อาอาหารเช้ากันต่อนะคะ แล้วก็ส่วนนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำรวมนะคะ เพราะว่าถามเข้ามาแล้วว่าที่นี่สามารถจะมากางเต็นท์ได้ด้วยนะคะสำหรับอัตราค่าบริการก็ต้องสอบถามกับที่พัก แต่ถ้าคุณมากางเต็นท์ก็มาอาบน้ำมาเข้าห้องน้ำตรงนี้ได้นะคะ อันนี้คือส่วนของที่อาบน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ แล้วก็นี่คือส่วนของห้องน้ำค่ะ วันที่เราไปพักนะคะก็ไม่มีแขกมากางเต็นท์นะคะ มีแต่แขกที่เข้าพักตามห้องพักต่างๆ ซึ่งวันที่เราไปน่ะมีแขกเข้าพักเกือบเต็มเลยนะคะ ถ้าหากว่าใครจะมากางเต็นท์ก็ สามารถติดต่อสอบถามกับที่พักได้นะคะ
ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่ห้องแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้มื้อเย็นเราจะสั่งอาหารจาก ที่รีสอร์ทเลยนะคะ ที่เราพักเลยเขาจะมีเมนูมาให้อยู่แล้วนะคะ เหมือนที่ให้ดูในรีวิวไปก็พวกข้าวผัดอยู่ที่ สี่สิบ บาทนะคะ เมนูกับข้าว หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เมนูผัด เจ็ดสิบ บาท พวกยำต่างๆอยู่ที่ แปดสิบ บาทนะคะ นี่นะคะตามนี้เลย มีเครื่องดื่มต่างๆให้บริการนะคะ แล้วก็นี่นะคะพวกเมนู หมูมะนาว หมูทอดกระเทียม แปดสิบ บาทนะคะ น้ำตกปลาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แล้วก็มีน้ำพริกต่างๆชุดละ แปดสิบ บาทนะคะ ราคาก็ไม่แพงอะนะคะ ไม่ต้องออกไปกินข้างนอก ก็เดี๋ยวเราจะสั่งมากินที่ที่พักนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าอาหารเขาเป็นยังไงนะคะ ปริมาณต่างๆนะคะ
ถ้าอยากได้วิวดีๆก็เอามาทานกันตรงนี้ได้นะคะ โอ้โห วิวแบบสุดลูกหูลูกตาจริงๆนะคะ ก็สำหรับอาหารเรารับประทานแล้วนะคะ อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ อันนี้คือข้าวผัดทะเลนะคะ กุ้งตัวโตๆ อ่าใส่มาเต็มมากนะคะ ทั้งปลาหมึกทั้งอะไรทั้งกุ้งนะคะ แล้วก็ยำอ่าเต้าหู้กับผักกูดนะคะ ถ้าจำไม่ผิดอร่อยมาก อร่อยทั้งสองอย่าง ทั้งหมดนี้คือราคา หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะคะ ที่เราสั่งมารับประทาน และนี่คือบรรยากาศในช่วงกลางคืนของที่พักนะคะ ลมเย็นสบายนั่งเล่นกันชิลๆ กลางคืนก็สามารถดูดาวได้นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครจะไปเที่ยวถนนคนเดินอำเภอปัว ก็อยู่ไม่ไกลจากที่นี่นะคะ แต่เราไม่ได้ออกไป นี่คือบรรยากาศในช่วงกลางคืนนะคะ จุดตรงนี้จะเป็นจุดที่เราจะมารับประทานอาหารเช้ากันในวันพรุ่งนี้ค่ะ แล้วเข้านอนคืนนี้เราเอาแท่นไฟนะคะ โคมไฟตัวอักษรเลิฟมาด้วยนะคะ เป็นสินค้าของเราเองนะคะ ใครสนใจอยากจะให้ใครในเทศกาลวันพิเศษต่างๆ ก็สามารถติดต่อเราได้นะคะ สอบถามได้ มีหลายสีให้เลือกนะคะ เป็นเรซินดอกไม้จริงนะคะ และนี่คือบรรยากาศยามเช้าของบ้านไม้ปลายนาค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอาหารเช้ากันนะคะ บรรยากาศดีมาก อากาศดีมากจริงๆนะคะ สดชื่นมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอาหารเช้ากันค่ะ ในส่วนของอาหารเช้าก็คือราคาจะรวมอยู่ในค่าห้องพักแล้วนะคะ สำหรับเราก็คือคืนละ หนึ่งพัน บาทมาคนเดียวนะคะ ถ้าหากว่า สอง คนก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ อาหารเช้ามีทั้งอาหารไทยนะคะ มีทั้งขนมปังกาแฟต่างๆ รับประทานได้หมดเลยนะคะ เครื่องใช้ต่างๆเขาก็จะเตรียมตั้งไว้เราบริการตัวเองนะคะ อาหารอร่อยทุกอย่าง อันนี้เป็นข้าวต้มนะคะ มีข้าวต้มข้าวผัด มีกับข้าวนะคะ อ่า ไข่ดาวต่างๆ ก็เป็นน่าจะมาจากร้านที่เราสั่งมากินเมื่อวานนะคะ อยากบอกว่ากะหล่ำปลีผัดน้ำปลาคืออร่อยมาก เติมสองรอบนะคะ เครื่องปรุงต่างๆก็มีเตรียมไว้ให้หมด แล้วนี่คือส่วนของ อ่า ขนมปังนะคะ กาแฟโอวัลตินต่างๆ มีครบนะคะ เครื่องใช้อุปกรณ์ที่เตรียมไว้ให้ก็คือสะอาดสบายใจได้นะคะ สำหรับที่พักที่นี่ ก็เป็นบริการตัวเองนะคะ นี่นะคะ สิ่งที่เตรียมไว้ราคารวมอยู่ในค่าห้องแล้ว และนี่คือวิวของที่พักในช่วงเช้าที่เรามานั่งรับประทานอาหารกันสวยมากสบายตาสบายใจมากนะคะ แล้วก็ด้วยความที่ห้องพักไม่เยอะนะคะ เพราะฉะนั้น อ่า แขกมารับประทานอาหารเช้าไม่พร้อมกันนะคะ แทบจะไม่เจอใครเลย ทั้งๆที่จริงๆตอนที่เราไปพักนี่คือแขกเต็มทุกห้องนะคะ และนี่คือบรรยากาศช่วงเช้าค่ะและนี่คืออาหารเช้าของเราจะเติมกี่รอบก็ได้นะคะ เขาไม่ว่า แล้วก็เรายังเห็นด้วยนะคะ ตอนนั่งทานอาหารเช้าอยู่ว่ามีการ อ่า เครื่องร่อนเครื่องบินสามารถที่ว่าจะท่องเที่ยวแบบนี้ได้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เที่ยวละ สามพันห้าร้อย บาทต่อคนนะคะ เราไปถามราคามาให้แล้ว ซึ่งอยู่ใกล้ๆบริการตรงนี้สอบถามจากที่พักได้เลยนะคะ ค่ะ และหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่หาที่พักในอำเภอปัว จังหวัดน่านนะคะ สำหรับรีวิวนี้บ้านไม้ปลายนา ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำคลิป และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ